สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูธรนะคะ กับกิจกรรมวันลอยกระทงค่ะ วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปีนะคะ และในปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นี่เองนะคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีของไทย ตั้งแต่สมัยโบราณของเรานะคะที่มีมา และในทุกๆปีจะมีการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงขึ้นนะคะ ซึ่งจะมีงานประเพณีวันลอยกระทงนะคะที่ดังๆสำหรับประเทศไทยก็คือจะมีของจังหวัดสุโขทัยนะคะ การลอยกระทงเพื่อแสดงความขอบคุณพระแม่คงคานะคะ ที่ทำให้เรานะคะได้มีน้ำกินน้ำใช้ น้ำอุปโภคบริโภคและใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และเป็นการขอขมาพระแม่คงคา คือบางครั้งเราอาจจะนำสิ่งของหรือว่าสิ่งไม่ดีหรือว่าน้ำไม่ดีต่างๆนะคะ ทิ้งลงไปในแม่น้ำเราก็จะขอใช้วันนี้นะคะ เป็นการแสดงความเคารพหรือว่าขอขมาแก่พระแม่คงคานะคะ สำหรับในลอยกระทงในปีนี้นะคะ เป็นการลอยกระทงวิถีใหม่ คือ ห่างไกลกับโควิดนะคะ และเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราเวลาออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมใส่แมสเพื่อสุขอนามัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนเที่ยวงานวันลอยกระทงอย่างมีความสุขนะคะ แล้วต่อไปเดี๋ยวจะให้ไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่คุณครูนะคะของเราทำกระทงให้เด็กๆดูกันนะคะ ค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
ทำกระทงนะคะ มีอุปกรณ์ในการทำกระทง มีต้นกล้วยนะคะ มีใบตองนะคะ มีดอกไม้ มีตะปูเข็มนะคะนักเรียน แล้วมีกันแม็ก กรรไกร เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตในการทำให้ดูนะคะ ก่อนอื่น ฉีกใบตองให้เป็นชิ้นๆนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็พับ นะคะ พับครึ่งช่วยกันนิดหน่อย แล้วก็พับอย่างนี้ แล้วเอากลีบดอกไม้มาใส่นะคะนักเรียนได้สวยๆ แม็ก เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะ เอามาติดได้เลย อย่างนี้นะคะ เราสามารถทำกลมๆติดก่อนนะคะ นักเรียนตัดกลมๆๆๆก่อนค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาก้าน ไปเติมกับ ที่ครูทำเสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะประกอบนะคะ นะคะนักเรียนนี่ปัก เมื่อเสร็จแล้วปักลงไปนะคะ ใส่ดอกไม้เรียงให้สวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะนักเรียน อย่าลืมนะคะนักเรียน เสร็จแล้วให้นักเรียน ไปลอยกระทงกับผู้ปกครองเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ หรือว่านักเรียนนั้นไม่ได้ลอยไปลอยที่อื่นก็ให้ลอยที่บ้านในกะละมัง หรือว่าในโอ่งก็ได้นะคะ นักเรียนแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูหรืออัดคลิปมาให้คุณครูดูนะคะบ๊ายบาย